ตองปลาตอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณลุงว่าที่นี่จะมีปลาไหมคะคุณลุงคะบ่อเนี้ยจะมีปลาไหมคะ
มี
มีเยอะไหมคะ
มันอยู่ในน้ำมองไม่เห็นซะด้วยดิ
มองอ๋ออ๋อค่ะ
อืม
คุณครูจะหว่านแหใช่ไหมคะทอดแหหรือทำไงคะเนี่ย
อืม ทอดแห
อ๋อทอดแหใช่ไหมคะ แล้วได้เวลาที่จะสังเกตยังไงว่าจะมีปลานะคะ
เราดูมันบ่อน
อ๋อค่ะ นี่พอจะหว่านได้ไหมทอดแหได้ไหม ตอนนี้หรือรอก่อน
จะ รอดูปลาบ่อนก่อน
อ๋อค่ะ นี่นะคะบ่อ ก็ลึกประมาณ4 เมตรนะคะ อาจจะมีปลาอยู่ด้านล่างนะคะท่านผู้ชมรอลุ้นกันนะคะว่าจะมีปลาไหม ค่ะเดี๋ยวเชิญชมได้เลยนะคะรอปลาค่ะ
<laughs> มันมีไม้เลยไม้ขาขวาง
นี่เหรอ
โอ้ตัวน้อย
ใช่ไหมคะ
มันไม่คายแหตัวน้อย
อืม
เดี๋ยวแหตั้ง5 เซน6 เซน
ค่ะ นะคะฟังคุณลุงอธิบายไปด้วยก็ได้ค่ะ เราจะได้เห็นพร้อมๆกันเลยว่าตรงเนี้ยบ่อเนี้ยมีปลาไหมคะนะคะท่านผู้ชมเราลุ้นกันนะคะ
ยังไม่ขึ้นเลย รอดูจักคู่ ไปอยู่ตรงลึกนู้นตรงนู้นลึก นู่นแหละตรงพุ่นน่ะลึกมุมพุ่น
ต้องรอให้มันขึ้นอีกเหรอแล้วคุณลุง
ถ้าไม่ขึ้นกันไม่รู้จะไปหวานเอาอะไรแล้วมันไม่เห็นตัวปลามันไม่เห็นปลาลอยอยู่
เราหว่านแบบไม่มองเห็นได้ไหมหรือไปเฉยๆอ่ะคุณลุงดู
ได้
ลองดูนะคะ
ควรจะไปโดนไม้อันนู้นที่ไหน
ทำไมอ่ะ
โดนไม้แล้วปลามันก็ไม่คาเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ลงงมเด้อเดี๋ยวงมกันเด้อ
อันจะมีน้องๆมีช่างขาวเนี่ยลุ้นกันอยู่มีทั้งคุณลุงนะคะแล้วก็ช่างขาวนะคะที่มาทำรั้วให้กับที่นี่นะคะก็ลองดูว่า ทอดแหนี้จะพากันได้ปลาหรือเปล่า นะคะ ลุงรออีกนานไหมคะ
เดี๋ยวให้ช่างขาวเขาลง
อ๋อเดี๋ยวช่างขาวลงใช่ไหมคะ ช่างขาวกับน้องมงคลจะลงอะค่ะ อีกนานไหมคะคุณลุง
ลงได้แล้วนี่แต่เราคนจะลงถ้าจะลง
ลงน้องมง
เอาเราลองลงสิ
เอา
โอ้ยบิดแห
เห็นไหมคนทุกคนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวหวานให้เอาขึ้นมา ไปหวานบิดแหไม่หลายไม่มันหลายไอ้นี่
เดินด้านข้างอะลูก
ไม่ลึกอะไรเราตรงนี้ตรงนี้ตื้นนู่นตรงนู่นลึก
อืม
ลึกอยู่มุมนู่นประมาณตอนนี้ก็ประมาณแค่คอนั่นละ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่แล้วน้ำจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะหวานให้เดี๋ยวหวานให้ลงงม ชอบงมระบอก
ยังใส่กรุบๆอยู่
แล้วตรงโน้นน่ะ ต้องเก็บขึ้นไหม หรือยังไงต้องรออยู่ใช่ไหมคะ
นะ เดี๋ยวให้ช่างเขาลงช่างเขาดู
งม
ให้ช่างเขางมเอา เดี๋ยวไม่ลงน้ำหรอกขี้เกียจแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะตัดไม้ก่อน
แต่ตอนนี้ได้แต่แหขึ้นมานะคะ ไม่ได้ปลา
มีแต่ไม้แหละตรงนี้
เพราะว่า ทอดแหผิดวิธีค่ะ เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่ง
ไปถึงนู่นเลยไปงมปากนู่นไป
คุณลุงจะคอยทอดแหให้ช่างขาวก็จะลงไป
ค่อยๆงมเอา
ดูปลาว่า
เยอะแยะ
มีปลาไหมนะคะ
เดี๋ยวไม่สอดกันที่เดี๋ยวมันสอดตาที่
ช่างมงสังเกตการอยู่ตอนนี้
แหมันสอด
ยังไม่กล้าลง นะคะ มีน้องๆหลายคนมาช่วยกัน
แหมันสอดตาที่ ทำไม่สอดแตกอยู่แห ของหากินอยู่ก็มันนี่แหละ
สอดอยู่เลย
ดีตัวไม่เอาปากสามวามา สามวามาไม่ไหวหรอกวานไม่ไหวหนัก
ไปเลยมุดเลย อ้าว
น้ำลึกไหมคะ ดูก่อนนะลูก
ถ่วมคออยู่
ประมาณคอค่ะ
โอ้ต้มไหม
เอาแน่นะว่าโอ้ยลมขนาด
โลม
ผมมีคนลงเที่ยดอกนี่ เพราะว่าเจ้าของอยู่นี่บ่ให้ลง
งมเลยลุงบนบานขอบป่า
เอาใหม่ออกก่อนเท่านั้น
ใบใหม่มันหลายน้ำเลยนี่
ใบไม้หลายตรงนั้น โมเมนหลายธรรมดาได้หลายเติบด้วยล่ะ
โอ้หอยจูบหอยจูบ
หอยเต็มเลย
โอ้หอยจูบหอยจูบ
หอยหลาย แต่ละญาติมันถึงไม่อะจังบ่เวียงบ่กล้าเพียงแห้ง
เอาป้าขึ้นไปอยู่หัน
ฮะ
แปลกว่า
ฮะ
ใช่ว่าซอยกันงม
ว่ามา หอย
ในวะตัววาง
เจอไหมลูก
ยังไม่เจอเลย
มกที่ไม่ไหม้แล้วล่ะมกที่ต้มหมดละ
มันมกอยู่แล้วมันขี้ตมอยู่
ว่า พวกแก ปลาประจำ
ไปไหนอยู่ดีเลย
สนาม
รู้สึกว่าจะมีปลาไหมคะ
เงียบกิ๊บเดียว
อยู่ใต้ดินหรือเปล่า อีก2 นาทีนะคะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้อัดคลิปใหม่
อยู่นี่แหละ
นะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นคลิปหน้านะคะ ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ